ทำอะไรครับ
กำลังสงสัยค่ะว่าเจ้าดอกเนี้ยค่ะทำไมถึงมีผึ้งกับชันโรงมาตอมเต็มไปหมดตั้งแต่เช้านะคะ ก็เลยลองใช้ Google Lens ส่องดูค่ะว่าไอ้เจ้าต้นนี้มันคือต้นอะไรกันแน่ แล้วข้อมูลก็บอกว่าเจ้าต้นนี้ค่ะ ดอกเนี้ยคือผักเสี้ยน คือนันไม่รู้จักผักเสี้ยนมาก่อนนะคะ เพราะว่าเอ่อไม่เคยทาน แล้วเพิ่งมารู้จากในอินเทอร์เน็ตค่ะว่าเขานิยมเอาไปเหมือนเอาไปดองอะค่ะ แล้วเป็นเหมือนกิมจิของทางภาคอีสานเขา ต้นนี้ค่ะจริงๆมันคือวัชพืชสำหรับนันนะ <laughs> แล้วก็ทางทางต่างประเทศเนี่ยก็มีชื่อเรียกนะคะ เพราะว่าดูดอกเขาใกล้ๆนะคะ ดอกเขาใกล้ๆเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบมันจะมีใยๆอะค่ะ เขาก็เลยเรียกว่า spider weed นะคะ spider weed หรือว่า weed เนี่ยมันแปลว่าวัชพืช แล้วไอ้เจ้าตัวเนี้ยพื้นถิ่นเขาก็อยู่แถบเอเชียเนี่ยแหละค่ะ ก็อยู่ในเขตแถบร้อนของบ้านเรา ถึงว่านะคะกระจายเยอะมากนะคะ เป็นวัชพืชที่ถือว่ามีประโยชน์ทางยามากๆนะคะ ตอนนี้เราจะไม่เรียกเขาว่าวัชพืชละกัน <laughs> เรียกว่าสมุนไพรดีกว่าเนาะ คือผึ้งแล้วก็ผึ้งชันโรงตอมเยอะมากๆนะคะ ที่ดอกของเขาไม่แน่ใจว่ามาเก็บเกสรหรือว่าน้ำหวานนะคะ แต่ว่าเอ่อสามารถที่จะตอมได้เยอะขนาดนี้เนี่ยมันก็ต้องมีปริมาณเยอะพอสมควรนะคะ ตอนนี้ก็แพร่กระจายไปเต็มพื้นที่ปลูกต้นไม้ของดิฉันแล้วนะคะ ตรงนี้จริงๆแล้วเป็นพื้นหินนะคะ เขาขึ้นง่ายมากสมกับที่เป็นวัชพืชจริงๆนะคะ คือคือปูพลาสติกข้างล่างด้วยเพื่อป้องกันหญ้าขึ้น แล้วก็ยังปูหินทับอีกต่างหาก แต่ว่าเจ้าต้นผักเสี้ยนนี้ก็ขึ้นมาได้อย่างสวยงามเลยนะคะ ทางอีสานเนี่ยเขาจะเอาผักเสี้ยนเนี่ยนะคะ ไปขยำกับเกลือเพื่อที่จะล้างความแบบเหม็นเขียวออก เสร็จแล้วเขาจะโรยน้ำตาล แล้วก็เอาน้ำซาวข้าวหรือไม่ก็ข้าวเย็นเนี่ยนะคะ มาหมักกับตัวผักเสี้ยนเนี้ยไม่กี่วันก็กลายเป็นเหมือนเปรี้ยวๆ กลายเป็นกิมจิ กลายเป็นผักดอง นิยมกินเป็นผักดองนะคะ แต่ไม่นิยมลวกกินจิ้มน้ำพริก เดี๋ยวว่าจะลองทำดู แต่ทีนี้เมื่อกี้เปิดในอินเทอร์เน็ตอ่ะเขาบอกว่าใบอะค่ะ ก็ช่วยแบบแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยได้นะคะ เมื่อวานนี้โดนบุ้งต่อยมาจึ๊กนึงคล้ายๆเข็มจิ้ม แล้วปรากฏว่าเจ็บมากแล้วก็บวมทั้งแขนนะคะ ทายาหม่องก็ไม่หาย <laughs> ชายาอะไรก็ไม่หาย เขาบอกว่าใบผักเสี้ยนเมื่อกี้อ่านเจอนะ ช่วยแบบทำให้แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยได้ ไม่รู้ <laughs> จริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอเก็บมาดูนะคะ จริงๆมีประโยชน์เยอะมากถ้าคุณแบบว่าลองอ่านดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำหรับผู้หญิงที่จะช่วยเรื่องของ ประจำเดือนทำให้เลือดลมไหลเวียนดีนะคะ แล้วก็ อู้สรรพคุณเยอะมากเลยค่ะ แก้ไข้พิษอะไรต่างๆนะคะ ก็สมควรที่จะยกเจ้าตัวนี้เป็นสมุนไพรได้แล้วเนาะ เอาละค่ะ ถ้าอย่างนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันลองกินน้ำผึ้งของ <laughs> ผึ้งมิ้มกับ ผึ้งชันโรงที่เลี้ยงเอาไว้ก็ได้เนาะ เพราะว่าน่าจะได้สรรพคุณทางยาเหมือนกัน ก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ ก่อนที่จะตัด หญ้าตัดวัชพืชอะไรก็ศึกษาก่อนนะคะว่าเออมันมีประโยชน์ทางยาหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเรายิ่งมีผึ้งหรือว่าเราชอบกินน้ำผึ้งเรามีผึ้งชันโรงอยู่ในพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอาหารที่น้องเขาชอบมากๆเลย อยากให้เก็บเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวนั้นก็จะเก็บเอาไว้ละค่ะนั้นว่าก็สวยดีนะ เป็นดอกเล็กๆ ดอกเล็กๆแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเกี่ยวกับผักเสี้ยนหรือผักเสี้ยนป่า เอามาฝากกันก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ฝากเอ่อเขียนโน้ตเอาไว้ให้นิดนึงนะคะ ว่ามันเอาไปทำประโยชน์อะไรได้บ้าง หรือมีวิธีการที่จะทำกิมจิจากผักเสี้ยนอย่างไรนะคะ เอามาแบ่งปันกันบ้างเผื่อมีเทคนิคดีๆนะคะ เพราะว่านั้นก็ไม่เคยทำไม่เคยกินมาก่อนนะคะ แล้วคือตรงเนี้ยมันมันเยอะมากเลยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีสูตรเนี่ยช่วยส่งมาให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวนั้นจะลองทำดู ถ้าสำเร็จเนี่ยเดี๋ยวจะส่งกลับไปให้ทาน วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย